สวัสดีนะครับ โลโก้มาถึงงานแล้วก็มาเจอ ผอ.สันเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขนม
โอ้ ขอบคุณ
แบบน่ารัก
น่ารัก เดี๋ยว เดี๋ยว
จากย่าอาชีพลังรักโลโก้ครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ
นี่นะครับ มาเจอ ผอ.สันพอดีครับ เพิ่งมาถึง
ก็เดี๋ยวให้แอดมินกินด้วย
โอเค
เพิ่งหนาเพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นได้น่ะเนาะ
เออ สภาพ ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
200 เก็บปลายทาง
นี่นะครับ มาแล้ว สถานที่ทำการแสดงมื้อนี้ครับผม กับหมอลำวงเจริญ โอ้ย เจริญบันเทิงศิลป์พี่น้อง นี่นะครับ จุกรู ปีเพลงออนอาย สถานที่ดีกว้างขวางพี่น้อง มันอย่างน้อทางพุ่น เฮิบ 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 นี่นะครับผม โอ้ย หญ้ามันลึกแท้ สนามฟุตบอลโรงเรียน หยังวะ นี่ครับสถานที่พี่น้องเอ้ย กว้างขวางคัก มาโลดนะครับ สอดแจ้งจ่างป่างแจ้งหนี เมื่อนี้จากกัน โอ้ มาเล่นเฟี้ยงพี่น้อง <laughs> นี่ครับ รับคนได้จำนวนมากเลยนะครับ มื้อแลงมาม่วนมาเต้ยมาสอดแจ้งนำกันกับหมอลำวงเจริญ บัตรราคาหน้างาน 100 เดียวเองนะครับผม สำหรับวันนี้ พี่น้องยางตลาด พี่น้องกาฬสินธุ์ ชายแดนนะครับ ไกลๆ กับเฮามื้อนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับ มาม่วนมาซื่นมาผ่อนคลายรีแลกซ์นะครับ ร้านค้าร้านขายก็มีบริการพี่น้อง เต็ม นี่นะครับ เวทีเราก็ 80% แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ โอ้ ที่กว้างขวางมานี่พี่น้องเอ้ย ม่วนคักขนาดแล้วนี่ โรงเรียนนะครับ พุ้นน่ะ เพิ่นเฮ็ดสังกะสีแบบกว้างให้พี่น้องมาหลายๆ เด้อครับ ให้กำลังใจทีมงานแล้วก็มาม่วนนำกัน สถานที่ดีอีหลีครับ มาเบิ่งพระเอกโลโก้วงเจริญบันเทิงศิลป์ พระเอกชื่อดัง พระเอกเสียงหวานเหมือนน้ำแตงโม <laughs> นะฮะ ดอกหว้า สันดอกหว้า ยิ่งใหญ่อลังการ ปีนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับ ร้านค้าด้านนอกด้านในเตรียมความพร้อมถ่าพี่น้อง ต่างๆ นานา รถหมอลำเราก็รถศิลปินนะครับ ก็กำลังทยอยมา ส่วนรถบัสเรามาถึงแล้วนะครับ อ๋อ รถบัสคือเห็นสองคันวะ อยู่ฝั่งพี้บ่ นี่นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้พี่น้องครับ สถานที่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม มื้อนี้ มื้ออื่นเราไปเดินทางต่อ ไปทำการแสดง เดินทางต่อที่ การแสดงต่อที่อำเภอสตึกนะครับ บุรีรัมย์ สุรินทร์ พี่น้องไกลๆ กลับมาให้กำลังใจกันครับ คือเก่าเหมือนเดิม นี่ ได้เห็นบรรยากาศเนาะพี่น้องครับ คิดฮอดพี่น้องอีสานเฮาก็สิทัวร์ยาวๆ เด้ครับ จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ พี่น้องอุบลเตรียมตัว พี่น้องโซนอีสานนะครับ ช่วงนี้ก็ยาวๆ แล้วก็เราจะลง น่าจะได้ลงไปภาคเหนือบ่ฮึ ภาคเหนือ แล้วก็กลับมากทม. มาหาพี่น้องทางระยอง ชลบุรีด้วยนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวเลยพ้อกันครับ ทีมงานเขาลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับภายในเดือนหน้า เดือนหน้านะครับ กลางๆ เดือน นี่กำลังขึ้นฉากนะครับ ป๊าด ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง มีการมีงานนะครับ มาจ้างหมอลำวงเจริญบันเทิงศิลป์ ราคาแบบ ราคาถือว่าแบบประหยัดมาก แล้วก็โลโก้สิบอกว่าคุณภาพถือว่าเป็นหมอลำวงใหญ่นะครับ เรื่องโชว์ เรื่องไฟ แสงสีเสียงอะไรต่างๆ เครื่องเสียงด้วยนะครับ พี่น้องก็ถือว่าจ้างหมอลำใหญ่ได้ในราคาหมอลำน้อยอะ อันนี้ความจริงเลยนะ ราคา 200,000 ต้นๆ เลยนะครับ คันแม่นโลโก้ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 โลโก้สิจ้างหมอลำวงเจริญบันเทิงศิลป์นี่ล่ะไปพี่น้องเบิ่ง <laughs> บ้านโลโก้ ถืกรางวัลที่ 1 จักใบเดียวก็พอดอก <laughs> นะครับ สุดยอดมาก นี่ละ เต็มรูปแบบเต็มโชว์ครับ วันนี้พี่น้องทางสุรินทร์ พี่น้องไกลๆ เบิ่งไลฟ์ เบิ่งคลิปโลโก้คลิปนี้กะนะครับ เดินทางมายังทันนะ เวลาเหลืออีกเยอะนะครับผม เริ่มแสดง 2 ทุ่มเป็นต้นไป 2 ทุ่มครึ่งนะครับ นี่ฉากเขาเบิ่งความงาม สีสวย ไฟสวยนะฮะ หูงำตามหน้าขาวจุนพูนพู้นแหล้ว เตรียมความพร้อมรอแล้ว แดดยามหนาว นะฮะ พู้นน่ะพี่น้องเบิ่งแข่งเสียง บ่ต้องห่วงเลยครับ เสียงดังแท้แน่นอน เอาพี่น้องครับ นี่เต็นท์เราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พอออดสั้น ทำรถสวยงามพี่น้อง เดี๋ยวผมบอกกันที่เบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังของเรา ดีครับ พระเอกฮอนด้ามันหอบอย่างเนาะตาสะตาสะอยู่ ผมเปลว <laughs> กูเงิดหลาย
ซิดแหน่มีหน่อยๆก็ได้
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวกูซินมึงจะหนาว
ไม่ข้อยมาอยู่นี่ เปิดวงมาเท่าใดเนี่ยหลายเดือนแล้ว12 ตุลา 12 พฤศจิกา
โดนละเด้
สิ2 เดือนแล้ว
เออ
ผมค่อยบางลงหลาย
ใส่สเปรย์
โอ้บ่ว่าแต่สเปรย์เทิงยี
บัดนี้บ่เข้าไปนี่เห็นบ่งุ้ม มันก็หนักเข้าไปอีก พระเอก
ปวนภูวดล
บอลภูวดลมาแล้วพี่น้องพุ่นนะ เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับ <laughs> โอแมนโลโกนาลากร นี่ครับ แม่ป้าปัว ป้าดใส่แว่นตาเบิดเจ้ยแฮะ เออ มันคือซุปขายลอตเตอรี่ <laughs> พาไปหา คุณยายป่วงห่วงลูกหลานนะครับ ใส่แว่นตาคือสิบ่ออกน้ำไผ่เนาะ แต่ก็แต่งตัวแบบ ป้าป๊าเนี่ยมื้อนี้ <laughs> เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม